แมป
มากูอยาก summon ที่เมืองใหม่มันจะได้แบบขลังขลังตัวใหม่มันก็ summon ที่เมืองใหม่อยู่วะ นะ มาตรงนี้ก็ได้ เนี่ยอยู่ข้างๆเลยไป ถ้า10 โลออกแล้วหลุดกูไม่มีปัญหาจริงๆ
10 โลออกเคอร์ต้าไง
เออตาสีดาว
<laughs> ไอ้เหี้ยมัน
มาดูกัน ว่ากูอ้อหอนับศูนย์
พอ หนึ่ง หนึ่ง
หาบ้านเรียกนับศูนย์ไป10 โลก็แค่ออก
ไม่ออก
แม่ง แล้วแม่งไม่ให้ตัวละครด้วยซ้ำไอ้เหี้ย ไอ้เมื่อกูยังไม่ได้ฟาร์ม อะไรให้แม่งเลยกูลืมไปเลยปกติกูจะชอบแบบก่อน
กูก็ไม่ได้ฟัง
patch หนึ่งกูจะชอบแบบว่า ฟาร์มเผื่อให้ก่อน ว้าวดี
น่าจะ
ส่วนใหญ่ถ้า20 30ออกไม่ออกก็น่าจะนู่นไปนู่นแล้ว70 80แล้ว จากสถิตินะโอ้สวย
โอ้ nice น่าจะได้การันตีไหม
เนี่ย40แล้วยังไม่มา ยาวๆแล้วรอไปนู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮีย50 ออก
มา จะใช้กุญแจหรือใช้ดาบ
ดาบเฮียอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะตู้ไม่ใช่ตู้ไอ้กล่องเฮียอะไรวะ
ของพิซซ่าคัตเตอร์
สูตรเคสมันเรียกว่าเฮียอะไรอะ
พิซซ่าคัตเตอร์
เออพิซซ่าคัตเตอร์ ออกก็แค่ออก อย่าให้มันยากเกม จริงๆ
มันลุ้นจังวะ มันลุ้นกว่าของกูอีก
<laughs> ออก ไอ้เหี้ยยังไม่มา ออก คาร่าไอ้เหี้ยแล้วมึงดูรอยไอ้สัตว์เดือดขาเจ็ดไอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ใช้ให้หมดเพราะยังไงมันก็ไม่นี่อยู่แล้ว กดไปเลยใช่ไหมไม่รู้แล้วโอ้
เย้ ไอ้
ไอ้เกมมันไม่ชอบทำอย่างนี้กับกูวะนะโอเคคือกูดีแล้วแต่แบบไอ้เหี้ยมันทำกับกูอย่างนี้นะ
โคตร โคตร เออ มันรวมทั้งหมด70อ่ะไอ้เหี้ยมันก็เหมือนได้การันเออมันก็เหมือนแบบการันตีหนึ่ง
โอเค โอเคสวย yes
เย้
win เอ้าเฉยเลย
ได้ไง ทำได้ไง
เฉยเลย
อะไรอะไรอะไร
อันนี้มันดีป่ะ ดูดิ
ก็ดีแหละมันก็คนดีแหละดูดีเหี้ย
12 ขีดไม่แบบอยากรู้มันแบบ
damage 60%
มันเวอร์หรือเปล่าเพราะถ้ามันไม่เวอร์ไปเลยอ่ะมันก็
น่ะมึงอ่านไอ้เหี้ย
ตัวอื่นก็ใช้แทนได้แต่มันเวอร์เมื่อกี้อ่านผ่านแล้ว
มี แม่งไอ้เหี้ยคือแม่งนอกจาก damage แรงขึ้นแม่ง skill point กลายเป็น friendly เฉย
ให้ crit rate 12% คนสวมใส่หลังแฮน ulti skill ulti กับเอ้ย ulti กับ skill จะแรงขึ้น 60%
60% 3 turn คุย
3 turn แล้วก็ตอนใช้
แล้วได้ skill point
ulti เด้มน่าสนใจน่าสนใจ แต่ว่าไม่น่าเพชรไม่พอเปิดไอ้เหี้ย เพชรไม่พอเปิด หรือว่า แต่ไม่ค่อยอยากหวังอะไอ้เหี้ยคือหวังแล้วกูไม่ได้อะ เฮ้ยกูตาลายบอกวะ ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออกไม่ออกดูอยู่ดูอยู่
ทำไมกูเห็นว่าโอเคไม่ออกไอ้เหี้ย โอ้ nice nice nice
refund refund
ใช่ใช่
ไม่ออก
จริงๆก็ไม่น่าได้แล้วแหละคือกูหวังอะไรอยู่อะ
บิวพิตตี้บิวพิตตี้บิวพิตตี้
yes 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 40ป่ะน่า40เฮ้ย
อุ๊ยโอ้ย
กูถามจริงไอ้เหี้ย
ไปคาร่าไป
อยากอะไรเหี้ยกูได้มาหลายอันแล้วไอ้สัตว์
ไร้ไร้โคนคาร่า
กูมี3อันแล้วไอ้เหี้ยอย่าไม่เอา
โอ้
yes
เยโด
Woo! Let's go เฮีย
บอกเลยไอ้เคียหลุดเลทมันต้องหลุดอย่างนี้ดิวะ
เฮีย จริงไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยใครหลุดเลทแล้วไม่ได้กันเนาะ
โอ้ กูว่าจริงๆแล้วอะ Herta แม่งแค่ชอบกูแค่นั้นเลยจริงๆอะ ไอ้หรือมันไม่ได้นี่วะน่ะ
มัน 75มัน75อ๋อเปิดอ๋อเปิดอ๋อโอเค
อ๋อ อ๋อแต่ก็โอเคอะคือ ชนะ75 25กูก็โอเค
ก็ถือว่าชนะแล้ววะ
เมื่อกี้80เมื่อกี้80มันอยู่ที่ 7 น่าจะแบบ7เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันอยู่หน้าที่8อันสุดท้ายแปลว่ามันจะเป็น6
โอ้ 80เลยเหรอ 40 39 39
เออใช่
39บอกอีก40 79ไอ้ยังก็สวยใช้ได้นี่หว่า
อุ้ยไป79เลยเหรออีกขาดอีก 1อ่ะ
ไม่ มันอันแรกไงมันอันแรกไงมันอันแรกก็นับเป็นประมาณ
อ๋อ ก็6 69เดี๋ยวถ้าอันแรกเพราะมัน10นะอันละ10
7 เออประมาณนั้น
69
จริงๆ กูนึกว่ามึงเปิดใหม่ไง
เออกูก็คิดว่ากูเปิดใหม่เว้ย เพราะกู หรือตอนนั้น อ๋อจำไม่ได้ตอนกูเปิด ชิงยุนกูกะแบบเล่นๆแบบกดรัวๆแบบว่าเผื่อออกแบบ 2-3 อันติดนะอะไรเงี้ยแต่เออ ดวงกูคงไม่ไปถึงขั้นนั้น ก็ไม่แย่ไม่ได้แพ้75 25เพราะช่วงนี้กูมีดวงแพ้75 25บ่อยอยู่ด้วย ไม่รู้เป็นไปได้ไงแต่กูเป็นไปแล้วโอเค very nice very nice โอเค easy very easy very easy very โอ้
เอ
แฮม ตูม แบมไอ้เหี้ย200,000